สวัสดีครับ พบกับการอัปเดตของสวยๆจากร้านเพชรทองบุญพิทักษ์ประจำวันที่ สิบแปด พฤศจิกายน สองห้าหกสี่ วันนี้มีของสวยๆมาให้พี่รับชมกันอีกเช่นเคยครับ อย่าลืมนะครับ ไม่อยากพลาดการอัปเดตสินค้าในทุกๆวัน พี่ๆต้องกดติดตามช่องทาง YouTube นะครับ และก็เป็นกำลังใจให้ต้นกับนิกโดยการกดไลค์ กดแชร์ และก็กดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาต้นลงของใหม่ครับ ทุกชิ้นเป็นงานเก่างานโบราณงานมือสอง สวยงามจับใจ ถ้าพี่ๆนะครับ พร้อมแล้วนะครับ เราไปชมของสวยๆประจำวันนี้กันเลยครับ ตามต้นมาเลย
สร้อยคอทับทิมตุ้งติ้งประดับเพชรงานเก่าตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สิบสองจุดเจ็ดศูนย์ กรัม ประดับด้วยทับทิมแอฟริกา สีชมพูหวานจำนวนทั้งหมด เก้า เม็ด เพชรรวมทั้งชิ้นอยู่ที่ สิบหก ตัง แบ่งเป็นเพชรเกสร หก เม็ด รวม สิบ ตัง ประดับเพชรกุหลาบอีก สี่ เม็ด รวม หก ตัง ความยาวสร้อย สิบหกจุดสอง นิ้ว มีห่วงทดปรับลดขนาดได้ สิบห้าจุดห้า นิ้ว ราคาขายส่งต่อ สองหมื่นหกพันเก้าร้อย บาท ดีงามมากๆ สวยหวาน กดจองกดสั่งซื้อมาได้เลยนะครับ สำหรับสร้อยคอทับทิมเส้นนี้ เป็นงานเก่าที่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ตัวทับทิมเม็ดยอดจะเป็นทับทิมแอฟริกา สีชมพูหวานมากๆ หวานฉ่ำแบบนี้เลย เห็นไหมครับ สีสวยจริงๆ แล้วก็ขลับกับตัวเพชร เพชรที่ประดับเล่นไฟดี ติดนวลบ้าง ข้างในสะอาดใช้ได้ ส่วนเพชรกุหลาบ สี่ เม็ดที่ประดับ มีตำหนิข้างในเพชรบ้างนะครับ โดยรวมเนี่ยชิ้นงานสวยหวานน่าซื้อราคาไม่แพง เหมาะกับการใส่ติดคอได้ ถ้าพี่ๆชอบทับทิมสีฉ่ำๆแบบนี้ กดจองมาได้เลยครับ จี้ห่วงเพชรดอกพิกุลนะครับ ตัวเรือนทองคำขาวน้ำหนักรวม หนึ่งจุดแปดแปด กรัม ประดับเพชรรวมทั้งชิ้น สี่สิบห้า ตังค์ครับ แบ่งเป็นเพชรเหลี่ยม Princess Cut หนึ่ง เม็ด สิบ ตังค์ เพชรมาคี สี่ เม็ด รวม ยี่สิบ ตังค์ ตกเม็ดละ ห้า ตังค์นะครับ และก็ประดับเพชรกลมย่อยอีก สามสิบเอ็ด เม็ด รวม สิบห้า ตังค์ หน้ากว้างของจี้ หนึ่งจุดสาม คูณ หนึ่งจุดสาม เซนติเมตร ราคาขาย หนึ่งหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท น่ารัก น่าซื้อจริงๆสำหรับจี้เพชรชิ้นนี้นะครับ ตัวเพชรที่ประดับเนี่ยคุ้มมากๆเลย คือได้ทั้งเพชรเหลี่ยม Princess เม็ดใหญ่และเพชรมาคี และเพชรกลม ผสมผสานกันได้อย่างลงตัว ตัวเพชรที่ประดับขาวเล่นไฟข้างในสะอาดใช้ได้ ชิ้นงานสวย น่ารัก ใส่กับสร้อยคออิตาลีเส้นเล็กๆ ใส่ติดคอได้ในชีวิตประจำวัน ใส่ทำงานก็ได้ครับ สำหรับจี้เพชรแบบนี้ เห็นไหมครับ ตัวห่วงแขวนเนี่ยจะเป็นห่วงแขวนแบบสูง แล้วก็ตัวจี้กลมๆจะเป็นอิสระ เป็นตุ้งติ้งเคลื่อนไหวได้ เป็นงานที่มีดีไซน์สวยเก๋ น่าซื้อจริงๆ ราคาถูกมากๆ กด ซี เอฟ กดจองมาได้เลยนะครับ สร้อยคอห่วงเพชร สายสร้อยทองคำ เก้าสิบถึงเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขั้วและห่วงทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สามสิบเจ็ดจุดหนึ่งสาม กรัม ประดับด้วยเพชรทั้งหมด หกสิบหก เม็ด รวม หนึ่งจุดสองศูนย์ กะรัต ความยาวของสร้อยอยู่ที่ประมาณ สิบเก้าจุดแปด นิ้ว ราคาขาย เก้าหมื่นห้าพัน บาท กดจองกด ซี เอฟ มาได้เลยนะครับ ความงามของสร้อยชิ้นนี้ดูที่สายสร้อย สายสร้อยนะครับจะเป็นลายถักสวยงาม ลายนี้แน่นหนาแข็งแรงและก็ดูภูมิฐานมากๆ ส่วนขั้วและจี้เพชรประดับ ตัวเพชรขาวเล่นไฟข้างในสะอาดใช้ได้ ขั้วและจี้เพชรจะดีไซน์เป็นรูปหัวใจคู่เพิ่มความหวานฉ่ำให้กับชิ้นงาน สร้อยเส้นนี้สามารถที่จะใส่ติดคอเพื่อใส่กับจี้เพชรหรือพระทองคำกรอบเพชร ดูดีอย่าบอกใครเลยนะครับ ชิ้นงานแน่นหนาราคาถูกกด ซี เอฟ มาเลย ข้อมือทับทิมพม่าประดับเพชรลูกโลกงานเก่า ตัวเรือนปาหะน้ำหนักรวม ห้าจุดห้าหก กรัม ประดับเม็ดยอดด้วยทับทิมพม่าเผาเก่าพร้อมใบเซอร์บนตัวเรือน ประดับเพชรลูกโลกแบบไม่รองซับจำนวน ยี่สิบสอง เม็ด รวมประมาณ แปดสิบแปด ตังค์ ความยาวของสร้อยข้อมืออยู่ที่ สิบเจ็ดจุดแปด เซนติเมตร ราคาขาย หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาท กดจองกด ซี เอฟ มาได้เลยชิ้นงานหวานน่าซื้อแล้วก็เป็นสร้อยทับทิมที่สวยมากๆนะครับ เป็นแบบใส่ติดข้อมือได้ งานน่ารักจริงๆ ตัวสายสร้อยจะเป็นตัวเรือนปาหะ ขลับกับตัวทับทิมพม่าสีชมพูหลังเบี้ย เม็ดใหญ่สีชมพูหวานแบบนี้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็จะเล่นไฟด้วยเพชรลูกโลกเป็นแบบไม่รองซับ ตัวเพชรลูกโลกก็จะมีตำหนิบ้าง เช่นรอยแตกบิ่นร้าวตามธรรมดาของเพชรลูกโลกนะครับ โดยรวมสวยเป็นงานเก่าที่ผ่านกาลเวลาออกมา งานน่ารักจริงๆ ข้อมือเส้นนี้เหมาะกับการที่ใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวัน เช่นการใส่ทำงาน การใส่ไปเที่ยว หรือว่าใส่อยู่บ้านก็สามารถที่จะใส่ข้อมือเส้นนี้ได้เลย ขนาดกำลังดีเป็นงานหวานๆ งานน่ารัก ถ้าพี่ๆใส่มีเพื่อนร่วมงาน เพื่อนที่ทำงาน เพื่อนข้างนอกแอบมองแอบทักแน่นอนสำหรับสร้อยข้อมือเส้นนี้นะครับ เป็นงานแบบมินิมอล เรียบแต่โก้น้อยแต่มาก เห็นไหมครับ สภาพดี ตัวสายสร้อยมาในรูปแบบที่สมบูรณ์ไม่กิ่วไม่ขาดนะครับ ดูที่เพชรลูกโลก เล่นไฟ เพชรลูกโลกจะเล่นไฟแบบเพชรเหลี่ยมเก่า สวยงามครับ คลาสสิกมากๆเลยสำหรับสร้อยข้อมือทับทิมเส้นนี้ กด ซี เอฟ กดจองมาได้เลยนะครับ สร้อยคอลูกปัดทวาราวดี หลากสีเรือนทอง ตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวมทั้งชิ้น สิบห้าจุดศูนย์ห้า กรัม ประดับด้วยลูกปัดหินสีทวาราวดีจำนวน ห้าสิบ เม็ด ขนาดโดยเฉลี่ยอยู่ที่ สามจุดเก้า ถึง หกจุดศูนย์ มิล ความยาวสร้อย ยี่สิบหกจุดสอง นิ้ว เป็นแบบสวมหัวได้ ราคาขายสุดคุ้มเพียง สองหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท กดจอง กด ซี เอฟ มาก่อนเลยนะครับ พี่ๆชิ้นงานแบบนี้ต้นบอกเลยว่าหายากน่าซื้อ เป็นสร้อยคอลูกปัดนะครับ ที่ไม่หนักทองและก็ขนาดเนี่ยกำลังดีใส่ติดคอได้ในชีวิตประจำวัน เป็นขนาดที่น่ารัก เส้นนี้ประกอบด้วยลูกปัดหินสีทวาราวดีหลากชนิดหลากสี มีเม็ดที่หายากเช่นสีฟ้า แล้วก็ที่เป็นลายแตงโมตรงขั้วเนี่ยนะครับ หายากแล้วก็มีราคาแพงมากๆเลย สำหรับลูกปัดทวาราวดี เส้นนี้จะประกอบด้วยลูกปัดเรียงร้อยกัน ไล่เฉดกันอย่างสวยหวานอ่อนหวาน ถ้าพี่ๆเป็นสายลูกปัดทวาราวดี เส้นนี้บอกเลยว่าคุ้มจริงๆ อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ ตัวลูกปัดนะครับ ก็จะมีตำหนินะครับ ตามธรรมดาของอายุลูกปัดเก่าที่มีอายุนับพันๆปี นำมาร้อยเรียงบนสายสร้อยแบบสวมหัวน่ารักจริงๆ สร้อยคอลูกปัดเส้นนี้จะช่วยเพิ่มความสุขในการแต่งตัวให้กับพี่ๆแน่นอนครับ แหวนพิโรธนพรัตน์ขั้นเพชร ตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม สี่จุดศูนย์เก้า กรัม ประดับด้วยพลอยนพรัตน์ และก็เพชรลูกโลกแบบรองซับจำนวนทั้งหมด ยี่สิบห้า เม็ด หน้ากว้างแหวนอยู่ที่ประมาณ ศูนย์จุดสาม เซนติเมตร ขนาดแหวน หกสิบเอ็ด ราคาขาย หนึ่งหมื่น สองพันห้าร้อย บาท ชิ้นงานสวยสมบูรณ์มากๆเลยนะครับ ขอให้พี่ๆนะครับ โปรดมั่นใจในขนาดของเอ่อแหวนว่าพี่ๆสามารถที่จะใส่ได้นะครับ เพราะว่าแหวนวงนี้ไม่สามารถปรับเพิ่มหรือลดขนาดได้ ขนาดแหวนคือ หกสิบเอ็ด นะครับ ตัวชิ้นงานสวยงามแล้วก็ประดับด้วยพลอยนพรัตน์หลังเบี้ย สีหวานฉ่ำเห็นชัด ขลับกับตัวเพชรลูกโลกแบบรองซับเล่นไฟดี เป็นแหวนพิรอดที่เราสามารถที่จะใส่เอาเคล็ดได้ในชีวิตประจำวันขนาดไม่ใหญ่จนเกินไปนะครับ งานดีอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์จริงๆครับ ตัวแหวนพิรอดวงนี้นะครับ จะเป็นแหวนพิรอดนพรัตน์ พลอยนพรัตน์เนี่ยช่วยเรียกโชคลาภแล้วก็สิ่งมงคลสิ่งดีๆต่างๆให้เข้ามาสู่ตัวเรา แหวนพิรอดเพิ่มความปลอดภัยแคล้วคลาดจากอันตรายครับ แหวนเพชรซีกฉัตรดอกพิกุลตัวเรือนทองคำ เจ็ดสิบห้าถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวม ห้าจุดสองเก้า กรัม ประดับด้วยเพชรซีกแบบรองซับจำนวน ยี่สิบสี่ เม็ด หน้ากว้างแหวนอยู่ที่ หนึ่งจุดเจ็ด คูณ หนึ่งจุดเจ็ด เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบห้า ราคาขาย หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ปรับลดเพิ่มขนาดได้นะครับ เพิ่มขนาดละ สองร้อย บาท ลดขนาดฟรี ตัวเรือนทองแน่นหนาแข็งแรงแล้วก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์มากๆครับ ตัวเรือนเขาจะทำเป็นเรือนฉัตรดอกพิกุลแล้วก็ประดับด้วยเพชรซีกแบบรองซับเล่นไฟวิบวับแบบนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับว่างานอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ทั้งด้านหน้า เดี๋ยวเรามาดูที่ตัวก้านกับตัวด้านหลังกันนะครับ ก้านแหวนหนาไม่บางเลย งานดีนะครับ แล้วก็เป็นงานที่เรียกได้ว่าแข็งแรง ใส่ติดนิ้ว ใส่แบบได้ทุกวันใส่ได้บ่อยๆ แล้วก็ตัวด้านบนเนี่ยก็ไม่บุบบี้ ที่ต้นบอกนะครับ เพราะว่าแหวนวงนี้นะครับ เป็นแหวนงานเก่าที่ผ่านกาลเวลา ก็เจ้าของเดิมนะครับ เก็บรักษาไว้อย่างดี แล้วก็อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์จริงๆ เห็นไหมครับ ก้านแหวนกับตัวด้านบนเนี่ย balance กันคือเขาจะดีไซน์ออกมารับกันได้อย่างลงตัวใส่ติดนิ้ว ใส่กับชุดไทยดูดีมากๆครับ สร้อยคอพร้อมจี้ตุ้งติ้ง ดาราเพชรลูกโลกงานเก่า สายสร้อยทองคำอิตาลี สิบสี่ เค ตัวจี้ทองคำ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ น้ำหนักรวมทั้งชิ้นนะครับ อยู่ที่ ห้าจุดหนึ่งศูนย์ กรัม ประดับด้วยเพชรลูกโลกแบบไม่รองซับจำนวน สิบเก้า เม็ด วัดขนาดหน้าเพชรได้ประมาณ เจ็ดสิบ ตังค์ ความยาวของสายสร้อยอยู่ที่ สิบหก นิ้ว ราคาขายส่งต่อถูกมากๆเพียง หนึ่งหมื่น
เจ็ดพันห้าร้อย บาท กดจองกด ซี เอฟ มาได้เลยเห็นไหมครับว่าใส่ขึ้นคอนะครับ ใส่กับชุดแบบนี้สวยดูดีแล้วก็น่ามองเป็นงาน หวานๆที่มีเสน่ห์นะครับสำหรับสร้อยคอเส้นนี้ เป็นสร้อยคอพร้อมจี้เส้นเล็กๆแต่ดูดีแล้วก็มีอะไร พี่ๆดูที่ชิ้นงานนะครับของตัวจี้ จี้เขาจะดีไซน์นะครับเป็นรูปดาวดาราประดับด้วยเพชรลูกโลกแบบไม่รองซับ พร้อมทิ้งระยะตุ้งติ้งด้านล่างนะครับ งานสวยจริงๆหวานจริงๆงานแบบนี้ใครใส่ก็สวยใส่ได้บ่อยๆในชีวิตประจำวันตัวเพชรลูกโลกเล่นไฟดีข้างในมีตำหนิบ้างเช่นรอยแตกบิ่นร้าวตามธรรมชาติของเพชรลูกโลกนะครับ งานดีๆแบบนี้ต้นได้มาทีพี่ๆที่ชอบงานน่ารักน่ารักงานหวานๆ กำลังมองหาซื้อสร้อยคอพร้อมจี้ในราคาที่ไม่แพงแต่หน้าตาดูแพงไว้ใส่ได้บ่อยๆใส่ออกงานก็ได้เส้นนี้บอกเลยว่าคุ้มจริงๆ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย ได้ใส่สร้อยคอทองคำอิตาลีพร้อมจี้เพชรลูกโลกงานเก่าใส่สวยๆพร้อมใส่เลยครับสำหรับสร้อยคอพร้อมจี้เซตนี้ เห็นไหมครับสวยงามหวานจริงๆกด ซี เอฟ กดจองมารัวๆได้เลยครับ จี้ไพลินพม่าดิบเรือนเพชรลงยางานเก่าตัวเรือนเป็นทองคำลงยา เก้า เค น้ำหนักรวมทั้งชิ้น หกจุดแปดแปด กรัม เม็ดยอดประดับด้วยไพลินพม่าดิบเม็ดใหญ่พร้อมใบเซอร์บนตัวเรือนประดับด้วยเพชรเหลี่ยมก้นตัดจำนวนทั้งหมด สิบสาม เม็ด รวมประมาณ แปดสิบเก้า ตังค์เพชรตกเม็ดละประมาณ เจ็ด ตังค์กับ ห้า ตังค์นะครับหน้ากว้างของจี้ สองจุดสอง คูณ สองจุดห้า เซนติเมตร ราคาขาย สามหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท กดจองกด ซี เอฟ มาได้เลยครับ ชิ้นงานสวยลงตัว เป็นชิ้นงานเก่าที่ดูพอดิบพอดีแล้วก็ใครใส่ก็สวยมากๆเลยสำหรับจี้ชิ้นนี้นะครับ ใส่กับสร้อยคออิตาลีหรือว่าสร้อยคอทองแบบลายสวยๆ ต้นบอกเลยว่าน่ามองแล้วก็ ใส่แล้วดูดีมีเสน่ห์ เป็นชิ้นงานเก่าที่ได้มาจากงานบ้านสภาพสมบูรณ์มากๆ ไพลินเม็ดยอดเป็นไพลินพม่าดิบ ไม่เผาไม่ผ่านการปรุงแต่งใดๆ สีแบบนี้เลยนะครับ คลับกับตัวเพชรเหลี่ยมก้นตัด ซึ่งเป็นเพชรที่ได้รับความนิยมมากๆในสมัยรห้าถึงรหก เป็นงานเก่าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์บนเรือนทองลงยาน้ำเงิน งานดีๆแบบนี้น่าเก็บสะสมใส่แล้วดูดี มีเสน่ห์ใช้จี้นี้เพิ่มเสน่ห์ให้กับพี่ๆครับ
แหวนทับทิมแถวประดับเพชรงานเก่าตัวเรือนจะเป็นทองเคงานเก่าน้ำหนักรวม สองจุดเก้าสาม กรัม เม็ดยอดประดับด้วยทับทิมแอฟริกาเนื้อแก้ว ประดับด้วยเพชรทั้งหมด หกสิบ เม็ด รวมประมาณ ยี่สิบห้า ตังค์ หน้ากว้าง ศูนย์จุดแปด คูณ หนึ่งจุดแปด เซนติเมตร ขนาดแหวน ห้าสิบ ราคาขาย หนึ่งหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย บาท ราคาเบาแล้วก็อยู่ในสภาพที่ดีน่าซื้อจริงๆครับ สำหรับแหวนแถวทับทิมวงนี้ ตัวทับทิมแอฟริกาเนื้อแก้วสีชมพูหวานฉ่ำ ขลับกับตัวเพชร เพชรที่ประดับจะเน้นงานฝังที่ละเอียดเป็นเพชรเม็ดเล็กๆ เล่นไฟดีข้างในมีตำหนิบ้างนะครับ สำหรับชิ้นงานเนี่ยจะเป็นงานที่อยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ เป็นงานเรียบหรู เหมาะที่จะเป็นแหวนทับทิมไว้ใส่ติดนิ้วในชีวิตประจำวัน ใส่สวยได้ในหลายๆโอกาส ตัวเรือนทองแน่นหนาด้านข้างมีการฉลุลาย สวยงามพลิ้วไหว เห็นไหมครับ ฉลุลายด้านข้างแล้วก็ทับทิมสีสวยจริงๆ ถ้าพี่ๆนะครับ รักงานทับทิมโดยเฉพาะทับทิมเนื้อแก้วสีประมาณนี้นะครับ วงนี้ไม่ควรพลาดเลย ราคาเบาๆแต่หน้าตาดูแพง ใส่แล้วดูดีสวยงามตามแบบฉบับสาวไทยครับ
พี่ๆอย่าลืมที่จะเพิ่มเพื่อนอาทางร้านมาก่อนนะครับ การเพิ่มเพื่อนเนี่ยง่ายดายเลยเพียงพิมพ์ ไอ ดี ไลน์ นะครับ แอท บุญพิทักษ์ แอท บี โอ เอ็น พี ไอ ที เอ เค หรือจะสแกน คิว อาร์ Code ซ้ายมือนี้ก็ได้ครับ การสั่งซื้อนะครับ อีกช่องทางหนึ่งก็คือการโทรเข้ามาที่ ศูนย์หกหนึ่ง สามแปดห้า สองสองหกห้า ติดต่อสั่งซื้อเป็นการส่วนตัวกับต้นและนิกได้เลย ทุกชิ้นเป็นงานเก่างานมือสองงานโบราณแท้ๆมีอย่างละชิ้น ถ้าขายแล้วก็คือหมดแล้วหมดเลยนะครับ วันนี้ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่อยู่รับชมแล้วก็ติดตามกันมาจนถึงท้ายคลิปวันพรุ่งนี้ พบกับการอัปเดตของสวยๆแบบนี้ในเวลาบ่ายๆแบบนี้เช่นเคยครับ แล้วพบกันพรุ่งนี้นะครับ บ๊ายบาย